สวัสดีครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิค การสัมภาษณ์งานออนไลน์ให้ได้งานนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับ ไม่ทราบนะครับวิธีการเตรียมตัวในการสัมภาษณ์งานออนไลน์นะครับ ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาบอกแนะนำวิธีกันนะครับ ว่าจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เตรียมสถานที่ให้พร้อมนะครับ ให้เตรียมสถานที่ให้พร้อมต้องหาสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่าบางทีเราสัมภาษณ์งานนะครับ แล้วมีเสียงรบกวนเนี่ย ผู้ฟังเขาผู้สัมภาษณ์อาจจะได้ยินเสียงเราไม่ชัดเจนนะครับนะหรือความหมายผิดเพี้ยนไปนะครับ 2. สถานที่เลือกจะต้องไม่เสี่ยงต่อการติดโรคนะครับ แน่นอนครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เราอยู่ในยุคที่มีการแพร่ระบาดนะครับของโรคโควิด -19 นะครับ ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ข้อที่3นะครับ แสงต้องพอดี ควรมีแสงสว่างพอดี และไม่มืดจนเกินไป ข้อนี้ก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยผู้สัมภาษณ์นะครับ อาจจะมองเราได้ไม่ชัดเจนนะครับ ถ้ามีแสงสว่างที่น้อยเกินไปนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าให้ดีนะครับ ถ้าแสงสว่างไม่เพียงพอ ก็อาจจะหาตัวช่วยอย่างอื่นนะครับ เช่นอาจจะหาโคมไฟหรืออะไรนะครับ มาประดับนะครับมาตั้งเพื่อเปิดเป็นแสงสว่างนะครับ เอาให้พอดีพอดีนะครับ ข้อที่4นะครับ ถ้าสัมภาษณ์ที่บ้านควรบอกคนที่บ้านนะครับ หากผู้สมัครสัมภาษณ์ออนไลน์ที่บ้านนะครับของตัวเอง ควรบอกทุกคนในบ้านให้ทราบล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับนะบอกคนที่บ้านนะครับว่า ตอนนี้เรากำลังสัมภาษณ์นะขอความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะประมาณนั้นนะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ ในการสัมภาษณ์งานออนไลน์นะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่ 2 เตรียม present นะครับ 1. เตรียมแนะนำตัวประวัติการศึกษาทักษะความสามารถของคุณ ก็คือพูดกันง่ายๆก็คือ นะครับให้ทำการเตรียมตัว แนะนำตัวเองนะครับประวัติการศึกษาแล้วก็ความสามารถต่างๆ ที่คิดว่า เขาน่าจะสนใจเรา และทำให้เขาเนี่ยรับเราเข้าไปทำงาน นะครับ ต่อมาข้อที่ 2 ครับ ความรู้เกี่ยวกับตำแหน่งงานที่สมัคร ความรู้เกี่ยวกับตำแหน่งงานที่สมัครเราต้องรู้นะครับว่า ต้องทำอะไรยังไงนะฮะ แบบไหนนะครับ จะได้ตอบเขาถูกนะครับ ข้อที่ 3 ทำไมคิดว่าตัวเอง เหมาะที่จะทำงานตำแหน่งนี้ นะครับ นะฮะต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้นะครับว่า ทำไมถึงเหมาะในการทำงานตำแหน่งนี้นะครับ ข้อที่ 4 คิดว่าตำแหน่งที่สมัครต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ส่วนใหญ่แล้วข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนะครับ จะอยู่ในเว็บไซต์หรือไม่ก็ Facebook หรือ ทางสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็เราสมัครงานที่ไหนนะครับ ก็สามารถไปดูได้ ในเว็บไซต์ของบริษัทเหล่านั้น นะฮะ เพื่อ ซักซ้อมความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจ เกี่ยวกับบริษัทนะครับแล้วก็ตำแหน่งงานที่เราสมัคร พร้อมกับ แนะนำ นะฮะ ว่า ทำอะไรบ้างลองเล่าคร่าวๆให้เขาฟัง นะครับ ก็สำหรับ ข้อที่ 2 เตรียม present ก็มีอะไรเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมานะครับข้อที่ 3 สืบเนื่องจากข้อที่แล้วนะครับ คราวนี้เรามาลงลึกกันนะครับศึกษาข้อมูลบริษัท นะฮะ 1. ต้องรู้จักประวัติบริษัท นะครับ ว่า ก่อตั้งโดยอะไรยังไงโดยใครนะครับเผื่อเขาถามนะครับ และ บริษัทที่เราสมัครงานนั้น เป็นบริษัทประเภทไหนนะครับอันนี้ต้องรู้ ข้อที่ 2 ถ้าหากบริษัท นั้นเป็นบริษัทที่ขายสินค้านะครับ เราก็จะต้องรู้ว่า บริษัทนั้นมีสินค้าอะไรบ้าง นะ หรือทำ Product อะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 3 ตำแหน่งที่สมัครเกี่ยวข้องกับการทำงานส่วนไหน นะครับ เราไปอยู่ส่วนไหนของบริษัทนะครับ นะ ข้อที่ 4 หน้าที่หลักๆที่ต้องรับผิดชอบคืออะไรนะครับ นะ เราต้องรู้หน้าที่นะครับในบริษัทกับตำแหน่งงานที่เราจะสมัครนะครับ และนี่คือขั้นตอนที่3นะครับขอไป นี่คือขั้นตอนที่3นะครับ ของการสัมภาษณ์งานออนไลน์นะครับศึกษาข้อมูลของบริษัทครับผม ต่อมาครับ เทคนิคการสัมภาษณ์งานออนไลน์ให้ได้งานนะครับขั้นตอนที่ 4 เตรียมเครื่องแต่งกายนะครับ นะเพราะว่าการแต่งกายก็เป็น first impression นะครับ ในการสัมภาษณ์งานนะครับในการที่ว่า ผู้สัมภาษณ์งานนั้นนะครับ จะได้เห็นเราเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ต้อง แต่งกายแบบให้สร้างความประทับใจนะครับให้ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ 1. อย่าให้ผมปิดหน้า นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็แต่งหน้าด้วยโทนสีอ่อนๆนะครับ ข้อที่2นะครับ ถ้าจะใส่เครื่องประดับ ก็อย่าใส่ ชิ้นที่มันใหญ่เกินไป นะครับให้ใส่เครื่องประดับแบบพอดีพอดีนะครับ ข้อที่3เสื้อผ้าควรเป็นชุดที่ดูเรียบร้อยเช่น เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็กหรือผู้หญิง จะใส่กระโปรงทรงเอยาวคลุมเข่าก็ได้ และควรเป็นสีอ่อนไม่ควรเป็นสีที่ฉูดฉาดเกินไปนะครับ ข้อที่ 4 ผู้ชายควรโกน หรือจัดแต่งหนวดเครา ด้วยนะครับรวมถึงทำผมให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อ ให้ first impression ในการสัมภาษณ์งาน ดูดีนะครับ ผู้สัมภาษณ์งานประทับใจ นะครับ ทำให้เราเนี่ย มีโอกาสที่จะได้งานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและนี่คือข้อที่4นะครับผม ต่อมาครับเทคนิคการสัมภาษณ์งานออนไลน์ให้ผ่านให้ได้งาน ข้อที่5นะครับ เตรียมอุปกรณ์และก็อินเทอร์เน็ตให้พร้อมนะครับ เพราะว่าการสัมภาษณ์งานออนไลน์นะครับอุปกรณ์พวกนี้ครับถือเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ไม่ว่าอุปกรณ์สมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์ นะครับกล้องทุกอย่างนะครับต้องพร้อม เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วสิ่งที่สำคัญหนึ่งถือว่าเป็นตัวกลางเลยก็คือระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ต้องพร้อมด้วยนะครับ นะข้อที่ 1 เตรียมชาร์จอุปกรณ์ที่จะใช้สัมภาษณ์งานเช่นมือถือโน้ตบุ๊กอะไรให้พร้อมนะครับ ข้อที่ 2 อินเทอร์เน็ตสำหรับใช้วิดีโอคอลอย่างน้อยเลยนะครับ1ชั่วโมงนะครับ แนะนำให้เป็น โปรที่ความเร็วสูงสุดก็ได้นะครับ นะอย่างน้อย1ชั่วโมงนะครับเตรียมไว้เผื่อๆนะครับ สัมภาษณ์จริง ไม่ถึง1ชั่วโมงหรอกครับแต่ว่าเตรียมเผื่อไว้นะครับ ข้อที่3นะครับทดลองใช้แอปพลิเคชันที่ผู้สัมภาษณ์จะใช้สัมภาษณ์งานนะครับ ไปลองเล่นแอปพลิเคชัน นะครับ ว่า ใช้งานยังไงกดยังไงนะครับเข้าเล่นยังไง ดูก่อนนะครับเวลาสัมภาษณ์งานจะได้ ทำถูกนะครับถ้าเราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ และนี่คือข้อที่5นะครับ มาถึงข้อที่6นะครับ ในการสัมภาษณ์งานออนไลน์ให้ผ่านให้ได้งาน ให้ความสำคัญกับภาษากายและน้ำเสียงนะครับ 1. การสัมภาษณ์ ออนไลน์ผ่านวิดีโอคอลผู้สมัครจะต้องไม่ลืมให้ความสำคัญกับภาษากายและก็น้ำเสียงนะครับ ข้อที่2นะครับในการสัมภาษณ์งานออนไลน์ผู้สมัครควรจัดมุมกล้องให้เห็นประมาณครึ่งตัว นะครับ และข้อที่3นะครับ เขาอาจจะใช้หลักการประเมินแบบนี้ก็ได้หรือใช้แบบอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่งานแล้วก็บริษัทนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ คำพูด10ผ่านน้ำเสียง30และกว่า60ก็คือภาษากายนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับ แล้วแต่นะครับ ครับนี่คือข้อที่6นะครับ ในการสัมภาษณ์งานออนไลน์เทคนิค ที่จะทำให้ได้งาน นะครับผม ครับนี่คือ 6 เทคนิคการสัมภาษณ์งานออนไลน์ให้ผ่านให้ได้งานนะครับเป็น 6 เทคนิคง่ายๆเลยนะครับทุกคนสามารถนำไปปรับใช้นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ